สวัสดีครับ นี่วันนี้พาทุกคนมากินซอยจุ๊นะครับ วันนี้ มีตับสวยๆนะครับเนื้อแดงๆนะครับมีนี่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  เสือร้องไห้นะครับเสือร้องไห้นะ คันเทนาคันนานะครับเนาะผักกับผักแก้มก็มีนะครับนี่มะระขี้นกนะครับอันนี้ผัก ผักขี้หูดนะครับบ้านผมเรียกผักขี้หูดที่อื่นเรียกอะไรกันบ้างครับนะก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปก็แล้วกันนะว่าเรียกอะไรนะครับนี่ก็จะเป็นในผักสะเดามาเลยนะครับทุกคนเนาะ มีผักกาดด้วยนะครับนะผักกาดผักกรอบนะครับทุกคนเนาะ น้ำลายไหลแล้วครับหิวครับมาไปกินด้วยกันครับผม ซอยจุ๊นะครับนะ คำแรกแหกหมานนะครับ โอ้โหเสือ เสือร้องไห้นะครับอืม เสือคู่กับคันเทนานะ น้ำจิ้มเจียวนะครับน้ำจิ้มขมๆนะครับเหนียวตุ้ยๆนะครับเนี่ยเนี่ย อืม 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 อืมดูน้ำจิ้ม อืม อืม ลำเต้ๆครับ เฮ้ย ขมขึ้นหัวครับ <laughs> นานๆกินทีนะครับทุกคนนะ นี่ ตับ ตับ นี่สามสิบกีบด้วยนะครับนะอืมเห็นไหม ตุย ตุยเข้าไป อืม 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 ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับคนที่ไม่กินดิบนะครับ อืม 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 ที่เด็ดนะครับคันไทนา อืม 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 วันนี้ไม่มีลูกโดดนะครับ นะ แค่น้ำจิ้มก็ แซ่บพอเผ็ดพอนะครับนะ นี่ เดี๋ยวลองให้ เจอกับ นะคะผ้าขี้ริ้ว อืม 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 โอ้ผมมาก แซ่บมาก อืม อืม ลูกข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ข้าวเหนียวซื้อเอานะครับ อืม ตับ นะ คันแทนานะนี่ เนื้อแดงๆตุ๊ สด ไป อืม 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 แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะครับนะถ้ากินลูกโดดอีกก็โอ้โหสุดยอดเลย อืม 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 เสือร้องไห้ อืม ตับหวานๆ อืม สมกับชื่อจริงๆนะครับ เสือร้องไห้นะครับนะ ขนาดเสือยังร้องไห้นะ คนจะขนาดไหนครับ <laughs> เคี้ยวไม่ค่อยขาดนะครับ ความจริงต้องเอาไปย่าง นะผมมีอยู่นะ เดี๋ยวจะเอาย่างตอนเย็น เข้ากันมากครับ กินกับลาบ กินกับลาบ กินกับซ่ากุ้งนะครับ เต้นกุ้งเลยนะครับ โอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วข้นมาก อืมเนี่ย ตอนท้ายๆมานะครับ ข้าวคั่วมันอืด ใส่ข้าวคั่วเยอะไปหน่อยนะ โอ้โหอร่อยมาก ขอข้าวอีกสักห่อ <coughs> เอางี้ดีกว่า นี่ อืม อืมเผ็ดครับ อืม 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 ผมได้ใจ อืม สุดยอด อืม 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 ส่งท้าย อืม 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 เหลือนะครับ ไม่หมด <laughs> เยอะเกิน โลนึงกันหมดเนี่ย นะ อืม เอากินหมดก็ ไม่รู้จะว่าไงนะครับนะ สุดๆแล้วครับ นะทุกคน ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะสำหรับคลิปนี้ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับนะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ